หมูทอดเบียร์ หมูที่ใช้นี่ก็จะเป็นหมูสามชั้นนะครับเอามาเป็นแบบ แผ่นๆแบบนี้เลย แล้วก็จะ ทิ่มหนังหมูใช้มีดปลายแหลมนะครับทิ่มหนังหมูให้ถี่ยิบ ทิ่ม การทิ่มหนังหมูนี่ก็จะทำให้เวลาทอดเสร็จแล้วนี่หนังหมูของเราจะ กรอบๆนะครับ ไม่เหนียว นี่นะครับพุนถี่ยิบเลย น้ำส้มสายชู ด้านหนังนะครับด้านหนังนี่ก็จะแช่น้ำส้มสายชูไว้ เดี๋ยวก็จะแช่ไว้ สิบห้านาที หมูหมักครบเวลานะครับไม่ต้องไปล้างน้ำส้มสายชูออกนะครับก็หั่นเลย หั่นเป็นเส้นๆ กว้างหนายังไงก็ตามชอบ หมูหนึ่งกิโลนะครับก็จะใส่น้ำปลาไป สามช้อน หนึ่งและ สอง สามช้อน พริกไทย เพื่อความหอมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะขยำ หมักให้เข้าเนื้อ นี่ ตอนนี้น้ำปลานี่ก็ซึมเข้าไปในเนื้อหมูแล้วนะครับนี่นะครับแห้งเลยเนี่ยซึมเข้าไปหมดแล้ว เบียร์ที่ใช้หมักนี่ก็ต้องเป็นเบียร์แช่เย็นนะครับ นี่ เย็นมากเลย แล้วเราก็จะเปิดก่อน เบียร์ที่ใส่นี่ก็ เอาแค่พอดีพอดีนะครับอืม ก็จะแช่หมักไว้ ยี่สิบนาที เบียร์ที่เหลือก็ ไม่ใช่ปัญหา หมักเบียร์ครบเวลาแล้วก็จะใส่แป้งทอดกรอบ ใส่ไปสองช้อนพูนๆ หมูทอดเบียร์ก็คือหมูหมักเบียร์แล้วก็เอาไปทอดนะครับไม่ใช่หมูเนี่ยเอาไปทอดในเบียร์นะครับไม่ใช่ ทอดหมูด้วยไฟกลาง น้ำมันร้อนแล้วก็ ใส่หมูลงไปทอดได้เลย ทอดหมูนี่ก็ต้องน้ำมันเยอะๆนะครับรอให้น้ำมันร้อนแล้วก็จะใส่ค่อยใส่หมูลงไปนะครับก็จะทอดแบบชิวๆน้ำมันไม่ระเบิดสบายสบาย ด้านหนังนี่เราก็ต้องจับตั้งเอามาอันนี้นะครับให้เขาโดนความร้อนเต็มๆนะครับจะได้กรอบๆนะครับ นี่ แบบนี้ เบียร์นี่ก็จะช่วยให้แป้งเรากรอบนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นหอมแล้วก็เวลาทอดนี่ก็จะสีสวยนะครับนี่นะครับ สวยงามมาก ใช้ได้ละ พอพอเลย พักสะเด็ดน้ำมัน หมูเย็นตัวลงแล้วก็มาหั่นกันนะครับ นี่ หั่นกันเลย นี่นะครับกรอบมาก ชุบชับชุบชับเลยนะครับ มีดไม่คม หมูทอดเบียร์พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็เป็นหมูสามชั้นนะครับหมักน้ำปลาแล้วก็มีเบียร์ด้วยนะครับก็จะ เค็มหอม อร่อยแน่นอนหมูทอดเบียร์ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ แอลกอฮอล์นี่ก็จะโดนความร้อนนะครับก็ ก็จะระเหยออกไป ไม่เมา เหลือแต่ความ ความหอมกรอบ อร่อยอืม อืม อืม อืม